将我手轻轻挽，踩着薄暮走向余晖，暖暖的风。
We are sailing.
你问我爱你有多深？
สวัสดีครับ วันนี้ก็มีชุดคิทชุดใหม่มาแนะนำแล้วนะครับ ก็ตามคอนเซปต์ของช่องเรานะครับ เน้นที่จะเอา ชุดคิทที่ใช้ IC เป็นหัวใจสำคัญมาแนะนำกัน เพราะว่ามัน ประกอบง่ายดีนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์รอบข้างเพียงไม่กี่ตัว เวลาวิเคราะห์หาจุดเสียหรือว่าเวลามันเกิดปัญหาเราก็สามารถไล่ได้ง่ายนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็น Power Amp นะครับ TDA 7293 นั่นเอง ก็บอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นคู่แข่งตัวสำคัญของ LM 3886 ได้เลยนะครับ หลังจากที่ลองฟังเสียงกันดูแล้วนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมกันเลยทีเดียว ก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องของสเปคของชุดคิทตัวนี้นะครับ เราลองมาฟังเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ IC TDA 7293 กันดูก่อนนะว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง มันน่าสนใจยังไงที่เราจะเอามา DIY กันนะครับ ก็ IC เบอร์นี้นะครับ TDA 7293 เนี่ย ก็ผลิตมาโดยบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ชื่อว่า ST Micro Electronics นะครับ ซึ่งถ้าเราดูดีๆเนี่ย ที่ตัว IC นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ตัว ST อยู่ข้างหน้านี้นะครับ ไม่รู้ว่าซูมได้ไหม นะครับ อาจจะซูมไม่ค่อยได้นะ อาจจะเห็นคร่าวๆลางๆนะครับ ไม่เป็นไร เห็นแล้วนะครับ บริษัท ST Microelectronics ก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่มากๆนะครับ เกิดจากการร่วมมือกันระหว่างแบบบริษัทระดับรัฐบาลเลยนะครับ 2 บริษัทใหญ่ก็ลองไป search หากันได้นะครับ เป็น SGS กับ ทอมสันนะครับ ซึ่งผมคุ้นกับชื่อทอมสันมากๆ เพราะว่า ผมเคยมี mini component ของทอมสันนะ ซึ่ง เรื่องเสียงผมไม่พูดถึงนะครับ ผมลืมไปแล้ว แต่ว่า ผมคุ้นกับชื่อทอมสันเพราะว่า mini component ตัวนั้นแหละ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้ทอมสัน mini component กับทอมสันที่บริษัทที่ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะเป็นบริษัทเดียวกันหรือเปล่านะครับ ก็แต่ไม่เป็นไรทั้งหมดเพราะว่าผมคุ้นชื่อจากตรงนั้นแล้วกันนะครับ <laughs> มันไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้เลยเนาะ แน่นอนครับว่าบริษัทยักษ์ใหญ่เป็นคนผลิตเนี่ย ในเรื่องของการ ควบคุมการผลิต ขั้นตอนการผลิตแล้วก็การออกแบบเนี่ยก็ต้องถือว่าใช้วิศวกรใช้ แรงงานที่เป็นขั้นที่สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ความเชื่อมั่นก็ เชื่อถือได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย IC ตัวนี้นะครับ TDA 7293 เนี่ยออกแบบมาเพื่อใช้กับ วงจรขยายเสียงระดับสูงนะครับ อย่างตัวอย่างที่อยู่ใน Data Sheet เขาที่แนะนำมาก็คือว่า เขาออกแบบมาเพื่อใช้กับ Top Class TV นะครับ ก็คือแบบ ทีวีที่แบบเน้นคุณภาพเสียงสูงแล้วก็คงจะแพงมากครับ แล้วก็ พวก Active Speaker นะครับ ก็คือพวกลำโพงที่มันมีแบบ วงจรขยายเสียงอยู่ข้างในนะครับ เราสามารถเสียบปลั๊กแล้วใช้งานได้เลย ดังนั้นเนี่ย การคัดเลือก IC ที่จะเอาไปใช้ หรือวงจรขยายเสียงที่เอาไปใช้กับลำโพงพวกนั้น ก็ต้องเน้นคุณภาพสูงไว้อยู่แล้วนะครับ ด้วยการออกแบบมาแบบนี้นะครับ ก็เราสามารถมโนไปก่อนได้เลยนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ย เสียงมันต้องดีครับแน่นอน แล้วก็ แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องของความโด่งดังเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่า LM3886 เนี่ยมันดัง เพราะว่า มันถูกเอาไปใช้กับเครื่องเสียง ที่เอาไป โชว์ในงานเครื่องเสียงระดับโลกนะครับ แล้วราคามันก็เป็นหลักแสนเนาะ ตัวนั้นมันก็เลยโด่งดังแล้วมันก็ผลิตมาก่อนตัว TDA7293 ด้วย ดังนั้นการที่คนนิยม DIY ก็นิยมที่ DIY ตัว LM3886 มาก่อนนะครับ ไอ้ TDA7293 เนี่ยมันเกิดมาทีหลังประมาณ 4-5 ปีนะครับ แต่ว่าด้วยคอนเซปต์ การเอาไปใช้เป็น Power Amp เนี่ยใช้อุปกรณ์รอบข้างเพียงไม่กี่ตัวก็ทำงานเป็น Power Amp ได้เนี่ยคนก็เลย ลองเอามา DIY แล้วก็เป็นที่นิยมเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่า มีคนนิยม DIY ค่อนข้างที่จะ สูสีกันเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีแต่คนเอามา DIY อย่างเดียวนะครับ ในเครื่องเสียงระดับ High End เองก็มีเอาไปใช้ด้วยนะครับ อย่างเช่น ยี่ห้อ Linn นะครับ Linn รุ่น LK140 เป็นต้นนะครับ ผมพยายาม search แล้วเจอรุ่นเดียวนะ ผมไม่รู้ว่ารุ่นไหนมีอีกนะครับ ถ้าใครรู้ก็อาจจะเอามาแชร์ไว้คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ซึ่ง ตัว TDA7293 เนี่ยมันมีข้อดีบางอย่าง ที่ก็เด่นกว่า LM3886 นะครับ ดังนั้นก็มีคนนิยมที่จะมา DIY กันอย่างแพร่หลายเช่นเดียวกัน แล้วก็จำนวนมากนะครับ ดังนั้นมันก็ถือว่าเป็นคู่แข่งอันหนึ่งเลยของ LM3886 นะครับ ซึ่ง มันมีข้อดี ที่เหนือกว่า LM3886 นะครับ ที่ผม list ออกมาเนี่ยน่าจะมี 3 อย่างที่โดดเด่นนะครับ ก็คือว่า เรื่องของกำลังวัตต์นะครับที่ตัว TDA7293 ทำได้นะครับ มันสูงกว่าเกือบ2 เท่านะครับ เดี๋ยวตัวเลขเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะ แล้วก็ แนวเสียงนะครับ แนวเสียงเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับ ซึ่งเป็นข้อดี LM3886 ก็เป็นแนวเสียงอันหนึ่ง ซึ่งก็มีคนชอบนะครับ TDA7293 ก็เป็นอีกแนวเสียงหนึ่ง ซึ่งก็มีคนชอบดังนั้นมันก็เลยยังกินกันไม่ลงอยู่นะครับ ซึ่งแนวเสียงที่แตกต่างกันเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวภาคสุดท้ายนะ ภาคขยาย output สุดท้ายของ IC เนี่ยนะครับ มันไม่เหมือนกัน เพราะว่า ตัว TDA7293 เนี่ยใช้ DMOS Technology นะครับ ก็คือ MOSFET นั่นแหละ ซึ่งไอ้ MOSFET เนี่ยก็มีคน เขาว่ากันว่านะครับว่ามันให้แนวเสียงที่คล้ายกับหลอด ซึ่งไอ้คำว่าหลอดเนี่ยมันก็ดึงดูดใจคนอยู่แล้วนะครับ เป็น IC ที่กำลังขับสูง แล้วก็ให้เสียงคล้ายหลอดได้ ดังนั้นมันก็ยั่วยวนใจสำหรับขา DIY ที่อยากได้เสียงแนวหลอดอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแรงจูงใจอันหนึ่ง แล้วก็อันที่ 3 ก็คือว่าตัว IC เนี่ยมันมีวงจรป้องกันเสียงแบบตุบเวลาที่เราเปิดหรือปิด เครื่องเสียงได้ด้วยนะครับ ซึ่ง เอาจริงๆแล้วเนี่ยในชุดคิทที่ผมนำเสนอทุกตัวเนี่ยจะมีวงจรป้องกันลำโพงอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกังวลตรงนี้ แต่ว่า ถ้าคนที่สนใจเอา IC ตัวนี้ไป DIY เองไปต่อแบบ Hardwire เองเนี่ย มันมีวงจรนั้นอยู่ในตัวนะครับ ก็เป็นข้อดีอันหนึ่ง ซึ่งในตัว LM3886 ไม่มีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีนะ ทีนี้นะครับ โดยรวมทั้งหมดก็คือ มันน่าสนใจยังไงครับ TDA 7293 ก็ผลิตโดยบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ ผลิตออกมาเพื่อใช้กับเครื่องเสียงระดับสูงเนาะ มีเครื่องเสียง High-end เอาไปใช้ด้วยนะครับ อย่างลินนะครับ แล้วก็เป็น ในโลกอินเทอร์เน็ตก็มีคน DIY เอามาแบบพยายามแข่งกับ LM3886 นะครับ ซึ่งก็ถามว่าหลังจากที่ผมฟังแล้ว รู้สึกยังไง ผมก็รู้สึกว่ามัน หายใจรดต้นคอกันเลยนะครับ มันดี ดีมากๆทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ตัว TDA7293 ก็มีจุดเด่น 3 ประการสำคัญที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อที่ จุดที่น่าสนใจของ TDA7293 นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามา วนกลับมาถึงเรื่องชุดคิทได้แล้วนะครับ ชุดคิทอันนี้นะครับ Power Amp TDA7293 เรื่องของสเปคนะครับ สเปคก็ กำลังขับตาม Data Sheet นะครับของ IC เนาะ ตัวละ 100 วัตต์นะครับ ข้างละ 100 วัตต์นั่นเองที่ 8 โอห์มนะครับ ซึ่งอันนี้มันสูงกว่า LM3886 ไป น่าจะ 2 เท่าเลยนะครับ เพราะว่า LM3886 เนี่ยถ้า 8 โอห์มเนี่ยประมาณ 50 วัตต์เองนะครับ ซึ่งอันนี้แหละก็เป็นจุดที่มันข่มกันเลยนะข่มกันไปเลย แต่ไม่ได้หมายถึงว่ากำลังขับสูงแล้วฟังแล้วจะรู้สึกว่ามัน มีพลังนะครับ ไม่ใช่นะ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ตัดสินกันนะ ก็อย่างที่ หลาย ๆ ท่านเคยอาจจะไปฟังพวกแอมหลอดนะ แอมหลอดมัน 10 วัตต์ 20 วัตต์มันก็ฟังแบบ จริง ๆ 10 วัตต์ 20 วัตต์หายากเลยนะ 10 วัตต์เนี่ยมันก็ฟังเบสมันฟังมีพละกำลังดีจะตายนะครับ มันแค่ 10 วัตต์เอง ดังนั้นกำลังวัตต์เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นตัวตัดสินที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันกำลังมันดีนะครับ นั่นเองอยากจะเน้นย้ำตรงนี้ แล้วก็ไฟที่ใช้เลี้ยง ชุดคิทนะครับ ก็ใช้ไฟ AC ซึ่ง ต้องใช้แบบหม้อแปลงที่เป็นแบบมีแท็บนะครับ ใช้ไฟเลี้ยงได้ตั้งแต่ 20 ถึง 32 โวลต์นะครับ ใช้ไฟ AC ถ้าอยากใช้ไฟ DC มาต่อก็ได้นะครับ ก็ลองเอา 20 คูณ 1.414 ไป หรือว่า 32 คูณ 1.414 ไปนะครับ ก็เอาไฟตรงมาต่อก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่ามันมีวงจรแบบ rectify อยู่แล้วก็เอาหม้อแปลงมาต่อจะดีกว่านะครับ ก็จะสะดวกไม่ต้องเดินสายเยอะ นะครับ แล้วก็มันอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ ใช้ไฟต่ำกว่านี้ได้ไหม แล้วก็สูงกว่านี้ได้ไหม ผมตอบได้ว่า ไม่แนะนำครับ ไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำงานไม่สมบูรณ์ หรือว่าถ้าในกรณีที่เราใช้ไฟต่ำไป หรือถ้าใช้ไฟสูงไปก็อาจจะทำให้อายุการใช้งานของอุปกรณ์บางตัวมันเสื่อมเร็วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่า อย่างที่จะอธิบายนิดหนึ่งว่าไฟบ้านเรานะครับมันไม่นิ่ง มันไม่ใช่ 220 โวลต์นะครับ ไอ้ที่มันบอกว่าไฟ output จากหม้อแปลง 32 โวลต์เนี่ย จริงๆแล้วเวลาที่เราเอามาเสียบใช้งานจริงเนี่ย มันไม่ใช่ 32 โวลต์ครับ มันอาจจะเกินไปถึง 33 โวลต์อยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเราไปสั่งหม้อแปลงที่มันเกิน 32 โวลต์เข้าไปอีกเนี่ย มันก็จะยิ่งสูงเข้าไปอีกนะครับ นั่นเองก็ แนะนำว่าให้ใช้ตามที่เขากำหนดมานะครับ ก็คือ 20 ถึง 32 โวลต์ AC นะครับ หม้อแปลงแบบมีแท็บ ก็หาซื้อไม่ยากครับ หาซื้อไม่ยากเลยใน Shopee Lazada อะไรเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ ขนาดของแผ่นปริ้นนะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาเวลาเอาไปลงกล่องก็ ขนาดของแผ่นปริ้นก็ กว้าง 16 เซนนะครับ ลึกเข้าไปตรงนี้ 6.5 เซนนะครับ แล้วก็สูงนะครับจากฐานจนถึง ตัว C นะครับ C ภาคจ่ายไฟก็คือ 5.8 นะครับ แต่ว่า ชุดคิทอันนี้เนี่ย มันประกอบลง heat sink แล้ว heat sink มันสูงกว่าตัว C นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราวัดความสูงเนี่ยก็ต้องวัดจากตัว heat sink ด้วยนะครับ อันนี้ต้องพิจารณาว่าในการเลือกซื้อ heat sink นะครับว่า เรามีกล่องถ้าเรามีกล่องอยู่แล้ว ก็ควรจะหา heat sink ที่ใส่ได้พอดีนะครับ อย่าไปแบบเอ้ย heat sink ตัวนี้ใหญ่ดีชอบอะไรเงี้ย เวลาสุดท้ายเอามาลงกล่องก็ปรากฏว่าลงกล่องไม่ได้ติดนะครับ ปิดไม่ได้เพราะติดกล่องอะไรอย่างนี้นะครับ นั่นเอง อ่ะนี่ก็คือสเปคโดยรวมนะครับ กำลังขับ 100 วัตต์นะครับที่ 8 โอห์มมี 2 ข้างเนาะก็ซ้ายขวาเนาะแล้วก็ ใช้ไฟเลี้ยงไฟ AC 20-32 โวลต์นะครับ แผ่นปริ้นก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ เป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาเวลาเอาไปลงกล่องนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ค่าตรงนี้ อย่าซื้อไปแล้วปิดกล่องไม่ได้หรือว่าลงกล่องไม่ได้นี่ลำบากเลยนะครับลำบากเลย แล้วก็ทีนี้มาดูในส่วนของ ว่าชุดคิดตัวนี้เนี่ยมันมีภาคการทำงานอะไรบ้างนะเพราะว่าเอ๊ะเห็นผมพูดไปว่า มันใช้อุปกรณ์รอบข้างเพียงไม่กี่ตัวก็ทำงานเป็น power amp ได้แล้วทำไมวงจรตัวนี้เนี่ย โอ้มันมีอุปกรณ์เยอะแยะไปหมดนะครับมันทำไมมัน ไม่เห็นจะน้อยอย่างที่บอกเลยนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราคัดสรรชุดคิดมานำเสนอเนี่ยก็พยายามเน้นว่า ให้ทุกอย่างมันครบนะครับ คนที่เอาไปประกอบเนี่ยจะได้ไม่ต้องประกอบแล้วก็ลากสายยาวนะครับเพราะว่าการเดินสายในเครื่องเสียงเนี่ย บางทีมันก็ต้องใช้ทักษะ หลายอย่างนะครับเวลาที่เราประกอบหลายๆแผ่นขึ้นมาแล้วเราต้องลากสายระหว่างวงจรเนี่ย มันก็ต้องใช้ทักษะในการเดินสายแบบไหนถึงจะสวยงามนะครับดังนั้นเพื่อตัดปัญหาเหล่านั้นผมก็เลยเลือก ชุดคิดที่มันมีหลายๆภาคมารวมในชุดเดียวนะครับก็คือ ชุดคิดตัวนี้นะครับประกอบด้วยกัน3ภาคด้วยกันนะครับก็คือมีภาคจ่ายไฟนะครับก็คือส่วนนี้นะครับส่วนนี้เนี่ยมีส่วนนี้เนาะ แล้วก็ มีภาค power amp นะครับภาค power amp นะครับก็คือส่วนนี้เนาะส่วนนี้นะครับ เนี่ยส่วนนี้เลยนะครับรวม IC 2 ตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็มีวงจรป้องกันลำโพงนะครับก็คือส่วนนี้นะครับส่วนนี้ มันก็คือจะครบเลยนะครับเราแค่ ต่อไฟเลี้ยงเข้ามานะครับ ต่อสัญญาณเสียงเข้ามานะครับโดยผ่าน preamp หรือว่าผ่าน volume ตัวหนึ่งนะครับต้องมีการลดทอนเสียงก่อนนะครับอย่าต่อโดยตรงกับเขาเครื่องเล่นซีดีนะเพราะไม่งั้นก็คงจะ อาจจะเกิดลำโพงเสียหายได้นะครับเพราะว่าดังเกินไปนะครับแล้วก็ ต่อ ลำโพงเข้าที่นี่นะครับ ก็จะสามารถทำงานเป็น power amp ได้เลยนะครับเป็น power amp ได้เลยนะนั่นเองนะครับ หลังจากที่ได้รู้กันไปแล้วนะครับว่ามีภาคการทำงานอะไรบ้างทีนี้เราลองมารีวิว อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มาในชุดคิดตัวนี้เนี่ยว่าให้เกรด อย่างไรมานะครับ ก็มาเริ่มกันที่ตัว R กันก่อนเลยนะครับ ตัว R เนี่ยก็จะคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในหลายๆคลิปผมก็ได้พูดถึงไปแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่มาครั้งแรกนะครับคนที่มาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ขออธิบายไปเลยนะครับว่าตัวนี้เป็น R 1% Military Grade นะครับหรือเป็นเกรดทหารของแบรนด์ 718 นะครับ ชื่อแบรนด์แปลกๆหน่อยนะ718 จากจีนนะครับก็จุดเด่นของมันก็คือว่า เขาบอกว่าขาของ R เนี่ย ผลิตจากทองแดง OFC นะครับ ออกซิเจนฟรีมันก็จะ นำกระแสได้ดีกว่านะได้ดีกว่าทองแดงทั่วไป แล้วก็ขนาดของขาเนี่ยก็จะใหญ่กว่าด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยทั้งเป็นทองแดง OFC แล้วก็ขาใหญ่กว่าดังนั้น เราก็คาดหวังได้เลยว่า หรือว่ามันโนได้เลยนะครับว่าเสียงมันน่าจะดีกว่าเนาะน่าจะดีกว่า R ทั่วไป อันนี้ เราก็ต้องเชื่อนั้นนะเพราะว่า R มันแพงกว่าครับแล้วก็ มี R ที่เป็น1วัตต์เนี่ยผมไม่รู้ยี่ห้อนะไม่รู้ยี่ห้อจริงๆแต่ว่าถ้าเทียบกับ 1 วัตต์ที่หาซื้อได้ทั่วไปเนี่ยจะต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยครับมีขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วก็ขา R เนี่ยหนากว่าด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้หาซื้อทั่วไปไม่ได้นะครับ หาซื้อทั่วไปไม่ได้ เรียกว่ามันให้มาดีแล้วกันนะ แต่ผมไม่รู้แบรนด์นั่นเองนะ แล้วก็ถัดมาก็คือพวก C Poly นะครับ C Poly ก็จะมีอยู่ 3 สีนะครับ สีฟ้า และสีแดงแล้วก็สีเขียวเนาะ สีฟ้าเนี่ยเป็นของ F-Con นะครับ F-Con ก็เป็นบริษัทเจ้าใหญ่เหมือนกันที่ผลิต capacitor นะครับ แล้วก็มี Wima นะ ตัวนี้จริงๆแล้วนะครับในชุด kit เนี่ย จากพื้นแบบ original เลยจากโรงงานนะ ให้เป็น F-Con สีฟ้ามาเหมือนกัน แต่ว่าทางช่องเราก็ ถ้าใครจัดจากเราไปก็เดี๋ยวผมพยายามเอา Wima ใส่ให้นะ เพราะว่านะจะได้สบายใจได้ Wima ไปแล้วกันนะครับ แล้วส่วนสีเขียวเป็นไมล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ยี่ห้ออะไรไม่ได้มีระบุนะครับ แต่พวกนี้มันเป็น พวกฟิลเตอร์ความถี่สูงนะครับ ไม่เป็นไร ใช้แบบนี้ได้ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ Selectolyte นะครับ Selectolyte ก็จะมีสองส่วนนะครับสองแบรนด์ด้วยกันก็คือเป็น สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเนี่ยเป็นนิก สีน้ำตาลจะเห็นว่าส่วนใหญ่เลยเป็นสีน้ำตาลเนาะเป็นของ Nippon Chemical นะครับ รุ่นนี้เนี่ย ทางจีนนะครับ เขาตั้งฉายาให้ว่าเป็น Brown God นะครับ ผมก็ไม่รู้พระเจ้าสีน้ำตาลอะไรของเขานะ แต่ว่ามันคงจะให้เสียงดีแหละ เพราะว่า หลายๆ เครื่องเสียงที่เป็นระดับ สูงของชุด kit เนี่ยจะใช้ตัวนี้กันเยอะนะครับ ผมก็คิดว่า มันก็คงจะเป็นตามที่เขาอธิบายนะ เราก็ต้องเชื่ออย่างนั้นแหละครับ แล้วก็ C ภาคฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ ในชุด kit ที่เป็น default เนี่ยจะให้เป็น ยี่ห้อ Nover นะครับ Audio Grade มา ตัวนี้ก็เป็นฟิลเตอร์ที่นิยมใช้กันนะครับ ของยี่ห้อ Nover ก็เนี่ยนะครับ เป็นแบบฉลาก เงาดำเงา แล้วก็ตัดด้วยตัวหนังสือสีทองก็โอ้สวยงามน่าใช้ครับ น่าใช้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ ถัดมานะครับก็เป็น รีเลย์นะครับรีเลย์ก็เป็นของ Omron นะครับ Omron ก็ตัวนี้ จะคุ้นตาอยู่แล้วเพราะว่าชุด kit ทุกตัวของผมเนี่ยที่เอามานำเสนอก็จะเป็นตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ น่าสัมผัสเงิน แล้วก็นิยมใช้กับเครื่องเสียง ในวงจร Power Amp กันอยู่ แบบมากๆอยู่นะครับ ทุกตัวเนี่ยผมจะเลือกตัวนี้เลยนะ ถ้า ชุดไหนไม่ใช้อันนี้ผมก็ไม่เลือกมานะ เพราะว่าบางทีมันใช้ยี่ห้อที่ แบบเป็นตัวหนังสือจีนอะไรผมก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นเนาะว่ามันจะดีไหมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วถัดมานะครับก็คือขดลวด output ตัวนี้เนาะวงจร filter output เนี่ย ก็ใช้ เขาบอกว่ามันเป็น ทองแดง OFC นะครับ มันก็จะมีความต้านทานต่ำนะครับ ที่ความถี่สูงเนาะก็จะช่วยลดความร้อนอะไรไปได้นะ แต่จริงๆมันทำงานก็จับแล้วไม่เคยร้อนนะครับ แต่ก็เราก็ต้องเชื่อเขานะครับเขาใช้ทองแดง OFC มาก็ เน้นคุณภาพนั่นเองนะครับ ลดความผิดเพี้ยนอะไรพวกนี้ ถัดมาก็คือพวกขั้วต่อนะครับ พวกขั้วต่อเนี่ยก็อย่างที่เคย รีวิวไปก่อนหน้านี้ในหลายๆชุดคิทนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะว่าเป็นขั้วต่อที่บึกบึนใหญ่แล้วก็น่าใช้มากนะครับ ต้องยอมรับว่าครั้งแรกที่มาเห็นเนี่ย ก็รู้สึกว่าน่าใช้มากๆครับ ตัวนี้ ขาใหญ่ <laughs> ไม่ใช่นักเลงขาใหญ่เลยนะ ขาของขั้วต่อเนี่ยมันจะใหญ่นะครับ มันจะใหญ่กว่าที่เคยเห็นแล้วก็ ดูแข็งแรงมากกว่า ตัวอื่นที่เคยเห็นนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเลือกคัดสรรมาให้ดีมากๆเลยนะครับ พวกIC ตัวนี้นะครับก็เป็นของ ST Microelectronics เหมือนกันนะ IC พวกภาคจ่ายไฟสำหรับ วงจรป้องกันลำโพงนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับคือหัวใจสำคัญของเราก็คือ IC TDA7293 นะครับ 2 ตัวนี้ ปัจจุบันต้องบอกได้เลยนะครับว่าราคาเพิ่มสูงมากกว่าเดิมประมาณ 3 เท่าแล้วนะครับ ในขณะที่เกณฑ์โคนเนี่ยเพิ่มสูงไปกว่าเดิมประมาณ 10 เท่าเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็ IC TDA7293 นะครับก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับการ DIY นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมีจุดเด่นยังไงนะครับที่เทียบกับเกณฑ์LM 3886 ไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจแล้วก็ ต้องดูดีๆนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันราคามันสูงเนาะบางทีบางคนก็ บางร้านนะครับที่ไม่ค่อยซื่อสัตย์นักก็ มักจะเอา IC เบอร์อื่นมาลบแล้วก็ สกรีนทับลงไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับผมซื้อมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้เนาะ ก็ใช้เลเซอร์ สกรีนมานะครับ ST Microelectronics ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือชัดๆเงี้ยไม่น่าปลอมนะครับ แล้วก็ ประกอบใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ ลองทดสอบฟังเสียงแล้ว เพราะว่าตัวที่เขาบอกว่ามันเป็นของปลอมเนี่ย คือประกอบแล้วไม่เลยนะครับ ตัวนี้ประกอบแล้วฟังได้แสดงว่าแท้ <laughs> นะครับ ก็ต้องดูกันดีๆนะครับ ต้องดูกันดีๆ ก็สำหรับ โดยรวมนะครับ ตัวอุปกรณ์ที่ให้มา ถือว่าเป็นเกรดกลางสูงเนาะแล้วก็มีบางส่วนที่เราต้องมาปรับนิดนึงเพื่อความสบายใจสำหรับคนที่จะ แบบว่าจัดชุดคิทของเราไปนะครับ เพื่อให้เกิดความสบายใจเนาะเปลี่ยนเป็น WIMA อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นเองนะครับ เพราะว่าโดยรวมถ้าเทียบกันแล้วก็ ตัวของ Gain Clone LM 3886ก็ต้องยอมรับว่ามันส่วนใหญ่มันจะใช้ C ของ WIMA นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนมาใช้ของ FCON แทนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะปรับจูนเสียงให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับ โดยรวมนะครับก็ถือว่าให้เกรดกลางถึงสูงเช่นเดียวกับ ชุดคิทที่เป็น Power Amp LM 3886 นั่นเองนะครับเกรดเดียวกัน
แล้วก็ถ้า
ถ้าพูดถึง ในเรื่องของแนวเสียงก็ต้องบอกว่ามี ข้อเด่นคนละอย่างนะครับตัวนี้ จะเด่นในเรื่องของ กลางแล้วก็แหลมที่มันจะมีติดเสียงที่มัน ฟังจากเกณฑ์คนไม่ได้นะครับผมบอกไม่ถูกว่ามันคล้ายหลอดหรือเปล่าแต่มันอาจจะมีความนะครับมันอาจจะมีความกระเดดไปทางนั้นก็ได้นะเพราะว่าผมต้องบอกตามตรงว่าผมก็ไม่ได้คุ้นชินกับการฟังเครื่องเสียงหลอดเพราะว่าไม่เคย ไม่มีประจำอยู่ ที่พักนะครับถ้าใครอยากบริจาคให้ผมมาลองฟังก็ได้นะครับหรือว่าใครจะมาทดสอบลองเอามาเทียบก็ยินดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่า ก็ต้องบอกได้เลยว่า เสียงเนี่ย สูสีกับ ไม่เรียกว่าสูสีสิคือมันเทียบชั้นกันนะครับเทียบชั้นกับ LM 3886 ที่สำคัญคือมันไม่ต้องต่อ preamp นะครับไม่ต้องต่อ preamp ฟังได้เลย นะครับให้เสียงรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยมาครบเสียงเบสมันจะค่อนข้างรู้สึก ตึงกว่านะครับความตึงของเบสเนี่ยเหมือนจะตึงกว่า เกณฑ์โคนมันจะเหมือนลากยาวไปอีกนิดหนึ่งนะครับลากยาวไปนิดหนึ่ง ซึ่งถ้าคนชอบเบสกระชับอาจจะ ตัวนี้อาจจะรู้สึก กระชับกว่านะครับลอยกว่านั่นเองนะครับอันนี้คือหูผมนะที่ฟัง ผู้ชมเนี่ยนะครับลองตัดสินใจจากคลิป ต้นคลิปที่ผมอัดเป็นรีวิวของเสียงไว้นั่นเองนะครับว่าเป็นอย่างไร โดยสรุปเนี่ยผมถือว่าตัวนี้ เป็น คู่แข่งได้เลยเป็นคู่แข่งของเกนโคนได้เลยนะครับนั่นเองก็เป็นชุดคิดตัวหนึ่งที่น่าสนใจโดย ภาคการทำงานที่มาครบๆนะแล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยเซอร์ไพรส์เสียงดีมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกตามตรงว่า วงจรของชุดคิดตัวนี้ไม่เหมือนกับ TDA7293 ที่หาได้จากชุดคิดในอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับมันจะเป็นอีกชุดคิดอีกแบบอีกแนวหนึ่งนะเป็นวงจรอีกแนวหนึ่ง ที่จะให้เสียงเบสที่หนาขึ้นนะครับเพราะว่ามาแก้จุดด้อยของ TDA7293 ที่ เด่นเรื่องกลางสูงนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวชุดคิดที่มีความคุ้มค่าแล้วก็น่าสนใจแล้วก็อยากแนะนำมากๆนะครับให้ลองเอาไปฟังดู คลิปนี้นะครับในการแนะนำตัว Power Amp TDA7293 ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ